ทั่วประเทศค่ะ ในขณะนี้นะคะท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลคุณกิ่งการทรัพย์เย็นนะคะได้เดินทางมาถึงณห้องประชุมแห่งนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราคงรอท่านประธานสักครู่นะคะเมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วเราก็จะมีพิธีเปิด Kick Off การให้บริการผู้ประกันตนรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะอย่างเป็นทางการนะคะ อันนี้มันใส่ไม่ได้ เอาที่มันอันไหนมันใส่ไม่ได้มันจะใส่ให้รองแพทย์พูดไงท่านจะได้
แถวหน้ายังว่างนะคะ มีท่านใดจะเสียสละมานั่งแถวหน้าไหมคะ ยังมีอยู่4ที่นั่งค่ะ ไม่มีเลยเหรอคะ
ทดสอบอาจารย์ค่ะมีค่ะเพราะว่า
<laughs> อ๋อมีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเอี้ยงจะอธิษฐานไว้ว่าใครมานั่งแถวหน้างวดนี้ให้ถูกหวยค่ะอาจารย์
อ๋อใครอยากถูกหวยนะคะ วันนี้วันที่15นะคะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียนเชิญทั้งแถวดีไหมคะเรียนเชิญคุณพี่ค่ะ
ค่ะ
ทั้งแถวเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะคะ ผู้ที่จะถูก
ขอให้ถูกหวยจริงๆนะคะ
รางวัล ในวันพรุ่งนี้นะคะ
เศรษฐีใหม่พรุ่งนี้ค่ะอาจารย์เราเห็นหน้าเศรษฐีใหม่เรียนเชิญอีกท่านหนึ่งค่ะคุณพี่ผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะดูหน้าตาพี่แล้วพรุ่งนี้จะถูกหวยค่ะเรียนเชิญข้างหน้า
ค่ะ
เรียนเชิญขึ้นมาทั้งแถวเลยค่ะ
ขยับมากันมาเลยนะคะ
เรียนเชิญทั้งแถวเลยค่ะให้ถูกหวยรวยทุกท่านเลยนะคะ
เศรษฐีใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ได้เศรษฐีใหม่พรุ่งนี้
ดูหน้ากันไว้นะคะ
อาจารย์คะขออนุญาตรวมเราสองคนด้วยได้ไหมคะเศรษฐีใหม่พรุ่งนี้ยินดีเลยที่
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเราสัม ผัสกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณในความร่วมมือทุกท่านค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขออนุญาตอาจารย์ตัวนี้ขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ คุณพี่ผู้หญิงเจอ อ๋อมาสี่คน กลับไปแล้วเชิญเลยค่ะเดี๋ยวจะได้เก็บภาพออกมาสวยๆนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ ในขณะนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่ง ท่านนายแพทย์ทิติแสวงธรรมนะคะ ประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงณห้องประชุมแห่งนี้แล้ว สักครู่นะคะจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิด Kick Off การให้บริการผู้ประกันตนรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ อย่างเป็นทางการค่ะ ขออนุญาตนำเรียนพิธีการสักครู่นะคะ หลังจากที่เราชมคลิปวิดีโอการนำเสนอความเป็นมาในเรื่องของการบริการให้ผู้ประกันตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีการกล่าวรายงานโดยท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์นะคะ แพทย์หญิงมนัญญาวันไพศิษฐ์กุลนะคะ กล่าวเปิดโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่งนะคะ หลังจากนั้นจะมีพิธีการกดปุ่มนะคะที่ด้านบนเวที ในช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้านโป่งทุกท่านค่ะ ขึ้นบนเวทีและเรียนเชิญผู้ประกันตนนะคะ ผู้ประกันตนนะคะ ถ่ายรูปพร้อมกันนะคะ ด้านล่างนะคะ มีเสียงกระซิบบอกว่าขอเสียงไม่เพราะค่ะ ขออนุญาตให้ถอดแมสเสียงจะเพราะกว่าเดิมนะคะ ค่ะในขณะนี้นะคะ ท่านผู้บริหารได้เดินทางมาถึงหน้าห้องประชุมแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับแรกขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่าน ชมคลิปวิดีโอการนำเสนอความเป็นมา ในเรื่องของการให้บริการผู้ประกันตนรับการฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ ขออนุญาตให้เป็นจอด้านข้างนะคะ เรียนเชิญค่ะ
รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กำหนดยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ยุทธศาสตร์ที่ 4 การสร้างโอกาสและความเท่าเทียมกันทางสังคม โดยให้หลักประกันการเข้าถึงบริการและสวัสดิการที่มีคุณภาพอย่างเป็นธรรมและทั่วถึง ทั้งในมิติสุขภาพ เศรษฐกิจ สังคม และสภาพแวดล้อม กระทรวงแรงงาน ในการกำกับดูแลของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี โดยมอบหมายให้นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นำนโยบายรวมไทยสร้างชาติ มาผลักดันนโยบายด้านแรงงานต่างๆ ทั้งการให้แรงงานเข้าถึงระบบหลักประกันสังคม การปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการทางการแพทย์ รวมถึงการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคให้แก่ผู้ประกันตน โดยเน้นหลักการป้องกันดีกว่าแก้ไข ปัจจุบันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังคงแพร่ระบาดอยู่ทั่วโลก กระทรวงแรงงาน โดยสำนักงานประกันสังคม มีการดำเนินการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเชิงรุกตามนโยบาย Healthy Thailand เพื่อผู้ประกันตน โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนงานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคให้แก่ประชากรวัยแรงงาน จึงออกประกาศคณะกรรมการการแพทย์ โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม 2563 ให้ผู้ประกันตนได้รับการรักษาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ณ สถานพยาบาลทุกแห่ง ประกอบกับองค์การอนามัยโลกแนะนำให้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เพื่อลดขั้นตอนการคัดกรอง วินิจฉัยผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดจำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ จากข้อมูลย้อนหลัง 3 ปีของกรมควบคุมโรคพบว่าอัตราป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคไข้หวัดใหญ่อยู่ในช่วงอายุ 50-64 ปี และมีผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่มีจำนวนประมาณ 10,000 ถึง 20,000 คนต่อปี และมีค่าใช้จ่ายประมาณ 15,000 บาทต่อคนต่อครั้ง คณะกรรมการประกันสังคมและที่ปรึกษาชุดที่ 13 ในการประชุมครั้งที่ 11/2563 มีมติเห็นชอบให้เพิ่มรายการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคในระบบประกันสังคม กรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป ซึ่งมีจำนวนกว่า 2 ล้านคน พร้อมทั้งได้ออกประกาศคณะกรรมการการแพทย์ฉบับที่ 3 และประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา เพื่อให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 15 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไป กระทรวงแรงงานมีความเชื่อมั่นว่าประชากรวัยแรงงานมีความสมบูรณ์ทั้งทางร่างกาย จิตใจ สามารถขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน และอยู่เคียงข้างสังคมไทยตลอดไป
ค่ะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นนโยบายหลักนะคะค่ะในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่งท่านนายแพทย์ทิติแสวงธรรมเป็นประธานในพิธีเปิดคิกออฟการให้บริการผู้ประกันตนรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่และขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์แพทย์หญิงมนัญญาวันไพศิษฐ์กุลกล่าวรายงานขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่ง ในนามเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลบ้านโป่ง ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดโครงการ Kick Off วัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่อผู้ประกันตนวัย 50 ปีขึ้นไปในวันนี้ การจัดกิจกรรมในวันนี้โรงพยาบาลบ้านโป่งร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรีสาขาบ้านโป่งเล็งเห็นความสำคัญและให้ความร่วมมือในการร่วมดำเนินการร่วมกันเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชน ผู้ประกันตนในพื้นที่ โดยดำเนินการพร้อมกันกับโรงพยาบาลอื่นทั่วประเทศ เพื่อให้สอดรับกับนโยบายของสำนักงานประกันสังคม ที่เน้นการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค โดยมุ่งหวังให้การฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ส่งผลให้ผู้ประกันตนไม่ต้องเข้ารับการรักษาด้วยโรคดังกล่าว ซึ่งโรงพยาบาลบ้านโป่งมีผู้ประกันตนที่อยู่ในการดูแลจำนวน 29,176 คน มีอายุ 50 ปีขึ้นไป 5,873 คน ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องได้รับการฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่ปีละ 1 ครั้ง โดยปี 2563 เริ่มให้บริการตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 15 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2563 และปี 2564 มีกำหนดให้บริการในระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 31 สิงหาคมของปี 2564 และต่อเนื่องไปทุกปี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่ง กล่าวเปิดโครงการ Kick Off วัคซีนไข้หวัดใหญ่ เพื่อผู้ประกันตนวัย 60 ปีขึ้นไป ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่ง ท่านหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาบ้านโป่ง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ Kick Off วัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่อผู้ประกันตนวัย 50 ปีขึ้นไปณโรงพยาบาลบ้านโป่งนะครับ วันนี้ผมขอชื่นชม สำนักงานประกันสังคมที่ได้ออกประกาศคณะกรรมการการแพทย์ ว่าด้วยเรื่องพระราชบัญญัติประกันสังคม เรื่องหลักเกณฑ์และอัตราค่าส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค สำหรับประโยชน์ทดแทนในกรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้ประกันตนนะครับทำให้ผู้ประกันตนลดโอกาสเสี่ยงในการเจ็บป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ ลดความรุนแรงของอาการหากได้รับเชื้อนะครับ นอกจากนี้ยังลดการแพร่เชื้อให้กับ บุคคลใกล้ชิด เช่นครอบครัวเพื่อนร่วมงานนะครับ ซึ่งนโยบายต่างๆของ สำนักงานประกันสังคมที่จะให้การส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค จะสอดคล้องกับทางกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดรายจ่ายในการรักษาพยาบาลสำหรับผู้ประกันตนนะครับ การให้บริการวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ซึ่งจะมีการจัดพิธี Kick Off พร้อมกันทั่วประเทศในวันนี้ โรงพยาบาลบ้านโป่ง มีความพร้อมทั้งทางด้านบุคลากรและเวชภัณฑ์ ที่จะให้บริการการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในครั้งนี้ โดยจัดเตรียมวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิด 4 สายพันธุ์ พร้อมให้บริการกับกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 5,873 คน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม พศ 2563 บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการ Kick Off วัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่อผู้ประกันตนวัย 50 ปีขึ้นไป ผมขอให้การจัดกิจกรรมการให้บริการการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่แก่ผู้ประกันตนประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่สำนักงานประกันสังคมตั้งใจไว้ทุกประการขอบคุณครับ
ค่ะแล้วในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณนรีรัตน์ สวคนหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาบ้านโป่งเรียนเชิญบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์แพทย์หญิงมนัญญาวันไพศิษฐ์กุลค่ะขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลคุณกิ่งการทรัพย์เย็นค่ะขอเรียนเชิญหัวหน้าหอผู้ป่วยหน่วยงานเรียนเชิญบนเวทีทุกท่านค่ะและเรียนเชิญผู้ประกันตนทุกท่านด้านหน้าเวทีค่ะเราจะทำพิธีกดปุ่มเปิดคิกออฟการให้บริการผู้ประกันตนรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ของอำเภอบ้านโป่งอย่างเป็นทางการค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะรบกวนช่างภาพช่วยดูมุมกล้องนิดนึงค่ะเจ้าหน้าที่ขอเรียนเชิญด้านบนนะคะ เชิญหนูด้วยได้ไหมคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ เรียนเชิญค่ะด้านบนทางด้านนู้นยังได้นะคะด้านนู้นนะคะ เรียนเชิญค่ะ ได้ไหมคะหมดไหมคะโค้งๆหรืออาจจะซ้อนไหล่กันแบบนางงาม ได้ไหมคะ เราจะนับถอยหลังนะคะ แล้วท่านผู้อำนวยการจะกดปุ่มนะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพสักครู่นะคะ เราขออนุญาตนับถอยหลังพร้อมกัน3 2 1ค่ะ ค่ะพิธีคิกออฟการให้บริการผู้ประกันตนรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ของอำเภอบ้านโป่งได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่งนะคะท่านนายแพทย์ทิติแสวงธรรมนะคะขอขอบคุณคุณนรีรัตน์เสาวคนหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาบ้านโป่งค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ขอขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลหัวหน้าหอผู้ป่วยหน่วยงานนะคะรวมถึงทีมงานประชาสัมพันธ์นะคะค่ะในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ทยอย กรอกข้อมูลนะคะสำหรับท่านที่กรอกข้อมูลแล้วนะคะสามารถที่จะรับการฉีดวัคซีนด้านหลังห้องประชุมแล้วอย่าลืมรับของที่ระลึกนะคะจากสำนักงานประกันสังคมค่ะเรียนเชิญพี่หลุยค่ะ